ดวงชะตาวันที่ 5 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้พลังแห่งความเป็นผู้นำและความเด็ดขาดจะนำพาความสำเร็จมาให้ การตัดสินใจที่ชัดเจนของคุณจะพลิกเกมและนำมาซึ่งชัยชนะในทุกด้าน การงาน ความเด็ดขาดและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของคุณ จะพลิกสถานการณ์การทำงานที่ยุ่งเหยิงให้คลี่คลายลงได้ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่มีความขัดแย้ง หรือต้องแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน แต่การตัดสินใจที่แน่วแน่ของคุณ จะช่วยคลี่คลายความตึงเครียด และนำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุด โอกาสในการร่วมมือกับโปรเจกต์ที่วางแผนไว้จะเปิดกว้าง และความสามารถในการนำเสนอผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับ ด้านการเงิน มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากผู้ใหญ่ หรือได้รับการอุปถัมภ์อาจเป็นเงินก้อน หรือการสนับสนุนในรูปแบบอื่น ที่ช่วยให้คุณสามารถดำเนินธุรกิจ หรือการลงทุนได้อย่างราบรื่น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเจรจาขอความช่วยเหลือทางการเงิน จากผู้มีอำนาจ ความรักสำหรับคนโสด มีแนวโน้มที่จะมีคนอายุมากกว่า หรือผู้ใหญ่ในวงเดียวกันให้ความสนใจเข้ามา ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากความชื่นชม ในความสามารถ และทัศนคติที่ตรงกันสำหรับคนมีคู่ คู่ครองของคุณจะให้การสนับสนุนในเรื่องการงาน หรือการเงิน แสดงถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเข้าใจกันเป็นอย่างดี สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่ควรระมัดระวังเรื่องความเครียดและความกังวลใจ ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อต้องรับผิดชอบงานใหญ่ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความกังวลใจหรือความกดดันที่มาพร้อมกับตำแหน่งและความรับผิดชอบ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ได้ ควรระวังการตัดสินใจที่รีบร้อนในช่วงที่จิตใจไม่นิ่ง ทำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน เชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความสามารถของตนเอง ด้านการเงิน แสดงความเคารพและความกตัญญูต่อผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน เพราะสิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงให้คุณมีคนอุปถัมภ์ต่อไป ด้านความรัก หากมีคู่ให้ใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณ และสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้อแนะนำเพิ่มเติม การไหว้พระตอนค่ำเป็นการสร้างความสงบให้กับจิตใจ และเสริมพลังบุญ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำที่จะช่วยให้มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาได้ด้วย